สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ Rung Tips มีเมนูไก่น้ำส้มมาฝากทุกคนค่ะ ไก่น้ำส้มก็จะมีรสชาติเปรี้ยวอมหวานนะคะ จากน้ำส้มสดค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมและขั้นตอนวิธีการทำกันเลยค่ะ ในขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะทำการหมักไก่กันก่อนค่ะ นำสะโพกไก่มาลอกกระดูกออกกันก่อนนะคะ เราก็ใช้ส้อมจิ้มหนังไก่ค่ะ เพื่อที่เวลาที่นำไก่ไปทอดนะคะ หนังจะได้ไม่หดค่ะ สูตรนี้ใช้สะโพกไก่ 6 ชิ้นค่ะ เสร็จแล้วนำไก่มาหมักกับซอสขิงกระเทียม 2 ช้อนชา ใส่พริกไทยดำป่นครึ่งช้อนชา ถ้าไม่มีซอสขิงกระเทียมนะคะ ก็ให้ใช้กระเทียม 1 ช้อนชา ขิงครึ่งช้อนชา และก็เกลืออีกครึ่งช้อนชานะคะนำไปโขลกผสมรวมกันให้ละเอียดค่ะ เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว ใส่แป้งข้าวโพด 4 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ เราจะหมักไก่ทิ้งไว้ 15-20 นาทีนะคะ ในระหว่างที่รอไก่หมักนะคะ เรามาทำซอสน้ำส้มกันค่ะ ใส่ซอสขิงกระเทียม 1 ช้อนชา ซีอิ๊วดำ 1 ช้อนชา น้ำส้มสายชู 2 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายแดง 2 ช้อนโต๊ะ แต่ว่า Rung Tips จะใช้น้ำตาลหล่อห้างก๊วยแทนนะคะ ซีอิ๊วขาว 1 ช้อนโต๊ะ แป้งข้าวโพด 1 ช้อนโต๊ะครึ่ง น้ำครึ่งถ้วย และน้ำส้มอีก 1 ถ้วยตวงนะคะ จะเป็นน้ำส้มสดนะคะ จะคั้นจากผลเลยหรือว่าจะซื้อแบบกล่องสำเร็จรูปแบบนี้ก็ได้นะคะ และเราก็คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาทอดไก่กันเลยค่ะ นำกระทะตั้งไฟใส่น้ำมัน 4 ช้อนโต๊ะนะคะ เราจะจี่ไก่ลงในกระทะค่ะ พอน้ำมันร้อนเราก็นำไก่ลงทอดค่ะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ และถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ ทอดไก่ให้สุกเป็นสีเหลืองทองทั้งสองด้านค่ะ เสร็จแล้วเรามาทำซอสน้ำส้มกันค่ะ นำกระทะตั้งไฟใช้ไฟกลางค่อนข้างอ่อนนะคะ นำส่วนผสมที่เราเตรียมไว้ค่ะใส่ลงในกระทะ จากนั้นเราก็จะคนสม่ำเสมอนะคะ เพื่อไม่ให้แป้งเนี่ยจับตัวเป็นก้อนค่ะ พอน้ำซอสเดือดนะคะ ก็ใช้ได้แล้วค่ะ นำไก่ที่ทอดแล้วมาหั่นเป็นชิ้นพอคำ แล้วก็จัดใส่จานเสิร์ฟนะคะ ราดด้วยซอสน้ำส้มที่เราเตรียมไว้ค่ะ แล้วก็ซอยต้นหอมนะคะ ให้เป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็โรยลงไปค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ และพบกันใหม่ในเมนูต่อไปค่ะ